สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องของน้องแฝดบอมยูนั่นเองเนาะมื้อนี้น้องยูจะพาทุกคนมาไปเก็บหอยนั่นเองนี่ก็เป็นบริเวณบ้านหลังเก่านี้หรือว่าในบ้านนั่นเองเนาะอันนี้เนาะก็คือบรรยากาศในยามค่ายแรงๆมาเก็บหอย นี่ก็คือโซนที่เราอยู่นี่ก็คือโซนน้ำห้วยเนาะเดี๋ยวน้องยูให้เบิ่งว่าน้ำห้วยจะขุ่นปานใดมื้อนี้น้ำห้วยขุ่นหลายทุกคนนี่ตอนนี้อีแม่ก็ลงไปกองพุ่นแล้วเนาะเดี๋ยวเราสินำอีแม่ไปกองพุ่นตอนนี้น้องอยู่มาเก็บหอย เอาหอยจูบเนาะเราจะเก็บอยู่นำน้ำห้วยเลยเนาะแต่ว่าอยู่กอง อยู่กองหันมันจะมีเคิกบ่อนหนึ่งบ่อนน้องอยู่ไปห้างมองเออไปห้างเบ็ดในแม่นะมันจะมีเคิกบ่อนหนึ่งเนาะมันมีเคิกแล้วมันบอกว่า อันเขาเอ็ดอันเดเกาะหัวเขาเจ้าเอิ้นว่าอันเดเกาะเขาเจ้าตันฝ่ายมึกตอนนั้นเขาเจ้าตันฝ่ายแล้วอยู่กองหันจะเป็นแม่น้ำใสและอยู่เฮิงจะเป็นแม่น้ำขุ่นเนาะก็เพราะว่าอันมีตัวอันนี้ฟูมมันนี่ฟูมน้ำห้วยก็เลยว่ามันขุ่นเนาะน้ำนี่ควายเจ้าควายก็ไปฟูมควายไปฟูมก็เลยว่าน้ำขุ่นเขาก็เลยว่าสิไปเก็บอยู่กองพุ่นเนาะโอ้เบิ่งเขาแปลกๆแบบว่าบ่เคยเห็นเขาเลยเนาะหลังจากนี้เออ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 งามหลังจากนี้เขาก็ได้ลงมาบ่ได้ป่ะนี่เด้ตัวนึงอยู่ตีนดิ
ต้นหนึ่ง
เด้เอออันนี้
น้อย
น้อยสิบ่
อืมไม่เบา
ตายครับ
โอ้โหคุณแท้จ้ะ
อยู่กองมันก็บ่คุ้นติ
ขันคุณสิเมื่อถึง
นี่นะเทิงพุ่นระบ่อันโตนคุ้นแท้
เพิ่งเพิ่งคุณอาบอนมาตอนเขาถึงหอยเองก็งมเออ
<laughs> นี่แม่ห้อยนะฮะจับไม้อยู่เฮ้ยนี่มันจับไม้เด้เด้อยู่นี่เด้
เออมาที่
มันจะกองว่าเออแม่ฮะเขาจะเก็บมาฮะให้ละอ่ะ
มา มาที่ขึ้นมาที่ขึ้น
อืมเกือบเกือบครึ่ง
มีคุณนี่เห็นนี่เลย
บ่เห็นเนาะเบิ่งอันนี้ก่อนแม่ นี่เนาะทุกคนหอย อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ทุกคนได้เบิ่ง เห็นหอดตัวหอยอยู่ไหม
นี่ว่ะ
เดี๋ยวให้เก็บก่อน ตัวแม่แม่น่ะ
ฮะ
ตัวแม่แม่
เป็นแม่แม่บ่
เอ้า
ว้าวว้าวว้าวหน่อยคน
บ่เอาวะเอาเมียนคืน แม่บ่เอาเนาะตัวน้อยโพดมาสิ
ระวังเด้อ
อื้อผักนอกความปรุง เดี๋ยวมันปรุงแล้วเราสิมาเก็บเอานำกันเนาะนี่ ความปรุง มีอยู่บ่ได้อีกตัวหนึ่ง อือโส ได้ตัวหนึ่งได้อีกตัว โอ้ยจะข้ามจังเดินไปเนาะ กลับคืนกับกลับบ่วิด โอ้โหจะวิดไหมเนี่ย มันเป็นแบบดินล่มๆผักก็มีเออยู่ด้วย เมื่ออาจึงมาเก็บผักก่อน อือห้อยห้อยห้อย นี่เห็นห้อยละ เดี๋ยวลงเก็บห้อยก่อน ดินล่มขนาดป้อป้อ เสียงหัวเข้า เออเออเอาแม่เอาแม่เอา มาชมกับเท้าเอา นี่เนาะเป็นห้อยที่น้องยูไปเก็บเอา
เกือบพ่อเลยนี่
ไปจีมันละ ตัวนี้เออ บ่ได้กินหอยโดนโดนแล้วก็ดิหอยจูบไป
กินแต่ตอนเอื้อจ้ามาก
เออตอนอาจารย์มาตอนเดียวว่าลืมละ
ไหม
ปีใหม่โอ้ปีใหม่น้ำแห้งบ่ได้กินแม่แม่ละบ่ได้กินอันนี้คือหอยที่เราเก็บเมื่อกี้เนาะนี่เนาะนี่คือหอยที่เราเก็บเมื่อกี้เอาเก็บไปเราจะไปเก็บเสร็จต่อย่างขึ้นไปเลยเนาะ
ยางขึ้น
ย่างขึ้น
ยางขึ้นเทิงขึ้นเลย
ย่างเลาะขึ้นเทิงพุ่นเลยเอาอันนี้ก็มีก็เฮาสิลงงม
เออ
เฮานี่สิลงงมนำอีแม่ไปนี่
ไม่เห็น
เด้ตัวน้อยเนาะ
อืม
มันมันมันอันนั้นนะทุกคนน้ำข้นพุดนะก็เลยว่าบ่เห็นปานใดโอ้แม่เก็บเอาให้แม่เอ๊ะก็เด้เด้โอ้ตัวนี้บักใหญ่โอ้เด้
มันคือ เอออย่าลงอย่าลงพุ่นลงที่
บักกะลายป้าตุ
ลงที่ลงที่
เออเฮาบ่ได้เก็บอืมนี่เนาะทุกคนหอยตัวบักใหญ่นี่นี่นี่เดี๋ยวไปให้แม่ก่อนเบิ่งแม่บักหลายๆนะดูไหมคนนะอือเอาแม่
เออ
<coughs>
จับเขาก่อน
ก็มีอยู่ผักอันผักบนน้ำยามนี้มันคืนคอว่ะยามนี้เราบ่เนาะเก็บผักบนน้ำบักอีอันนั้นว่าบ่มีเสือว่ะ
พอแล้วเนาะ
ยังเก็บขึ้นไปแล้วนะพูดนะว้าอันนี้เห็นบ่ว่าเจ้าก็สิเก็บทันว่ะบ่เฮาไปเก็บช่วยบ่
บ่บ่ลงหรอกตัวน้อยน่ะ
มันก็บ่ได้น้อยแล้วได้
ตัวคุ้นน่ะ
โอ้เกือบตก
ไม่คอยงมน่ะ
เด้เด้เด้หางเจ้าได้ตัวบักใหญ่ๆนะพุ่นน่ะ
เออฮู้แล้วฮู้แล้ว
ได้คุ้นแหละ
บ่คุ้นหรอกแม่คอยงม
ตัวบักใหญ่ๆบอนนี้ยังเป็นปุ่มอยู่เลยบอนนี้ตัวปิงว่ะ
ตัวคุ้นน่ะ อือฮึ แม่คอยงมคอยเยี่ยมมึง
ได้ไล่ก็
งมเอาแต่ตัวใหญ่น้ำไหลสิบ่เป็นนั่นเด้อ
ไปเก็บพังเจนก็แม่มันสิไปห้าแล้วเด็กขวขี้อันอันนั้นสิไปแล้วเด้นี่นี่เจนตัวนี้ไงซะ อืม อันนั้นแหละ ดีแต่บ่มีเพิ่มมาเนาะ บ่แม่นเขาเบื่อกินหมดแล้ววะ <laughs> เขาจึงมาย่านแต่เขาเบื่อกินหมดละ ทางนี้เราอยากเอาตัวนี้ตัวนี้เป็นปุ่มนี้ ดิอยู่นั่นก็ยังมีอยู่
แม่งมเบิ่งแล้วแม่ตัวเยอะจังเอา
ตัวน้อยเขาปล่อยเนาะ ปล่อยไว้ให้มันใหญ่อีกแล้วเขาจึงไปเอาอีก ปะไว้เอจามานี่ ป้าตุ ส่วนเอจามาเก็บก่อน
โอ้กูได้เอล่ะนี่
อู้ได้เอขนาด อย่าฟ้าวแม่ยังบ่ไล่แค่นั้นนี่
เอ้ยเห็นแล้วลูกเอ้ย มันบ่บิดมือแม่ไปสิเด้อหรอก
โอ้ยว้าวบ่ได้ก็
อืม
แล้ว <laughs> ขี้ดินเขาฮะ เฮ็ดเนาะนี่ที่น้องอยู่ว่าเขาตันฝายก็คืออันนี้เนาะเป็นตันนี้เนาะ อ่ะ
เริ่มแม่ดิ
โอ้อยู่ฝุ่นเก็บอีแม่ เดี๋ยวเอาเก็บแม่ก่อน มึงตัวมดส้มไหมบักได้ ฮอดยามมดส้มนี่เออมดส้มไอ้ถังอยู่นี่เออจื้อไว้สองหางละ จื้อไว้จื้อไว้ เวลาเรามาเอาเราจะได้ แบบมาเหย่าเหย่าอะไรนะ สองสามหางพุ่นเออ อันนี้เรากำลังจะขึ้นฝายอันนี้ จะเป็นหน้าฝาย นะแม่ ถือเกือบสนาม ยานเหยียบเด็ก
กูได้โตมกูคอยไป
แบบนี้เราก็สิลง บ่มีตี้อันนี้ หางมแต่ละปีก็บ่สู้มักได้
ตัว ค้าง
นี่เนาะอันนี้จะเป็นหน้าฝายเพิ่นตันไว้นี่ให้มันเข้าไปทางนี้อันนี้จะเป็นแบบทางไปเอาน้ำไป นาเพิ่นตันตอนนั้นน้ำน้ำแห้ง เพิ่นตันฝายไว้นี่ ให้น้ำไหลมาสู่ทางนี้ ตอนนี้แม่ก็เอาหอยลงล่างน้ำ ได้ลายประมาณนี้เนาะ ได้ลายขนาดเก็บหน่อยเดียวนึง เป็นตัวตัวใหญ่ๆไป ย่างขึ้นไปถึงก่อนไปเก็บเอาอีถึงอีกเนาะ หลังจากนี้น้องยูก็สิอาสาสมัครลงไปเก็บเอง ตัวอันตัวตัวอันตัวป่าเออแม่ตัวตัว
รู้รู้เบิ่งใหม่เห็นไหม
เออเขาว่าแล้วบ่มีแม่
อืม
ตัวอันนั้นมากินแม่
ตัวเด้อ
ตัวอันเดเกาะตัวเป็ด เป็ดตัวโก่งดิ
เป็ด
บ่มีบ่มีอยู่แค่นี้นะลืมไป
จังหวะขึ้นเทิงเอา
จับกบมาเลย
ไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาถึง ครึ่งห้วยแล้วเนาะนี่เดี๋ยวจะให้เบิ่ง อันนี้ก็เป็นครัวเล็กเขาขึ้นมาถึงครัวเล็กเนาะ จะเป็นครัวเล็กอันนี้ครัวไม้ที่เพิ่นเอาไว้แบบ เอารถมา เวลาที่ แบบจังไดวะเวลาที่ดำนานะเวลาโลกกาดำนาเพิ่นจะเอารถเอารถไต่ไปนำอันนี้แหละ นี่นะโอ้ยเกือบตกครัวโอ้ยตาย ละมือโพด กลับว่ะเอาบ่มีซ้ำ เป็นเด้อ น้ำขุ่น นี่เขาก็พาทุกคนมาเบิ่ง มาชมบรรยากาศครัวเล็กเอาแล้วก็แล้วกันเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ครัวเล็ก อันนี้ก็มีอยู่ก็แม่ค่ะว่า เด้ อันนี้ก็มีอยู่นะ
ตัวใหญ่ตัวน้อย
ตัวธรรมดาแหละเด้มีก็ นี่ มีเอ้ย มาหาสิลงไปเก็บเขาเห็น มา หาสิลงไปเก็บเองมา มา
ก็ได้เย็บ
เออ อ่ะ
เหล็กเย็บหลา
อ่ะ
เอาเกิบเนาะ ตอนนี้น้องอยู่ก็ได้ลงไปเก็บหอย บันเข้าโรงเรียน ได้ไปซอกอยู่หากิน วันหยุดนะเพื่อซอกไปเพื่อ บันเข้าเฮียน
บ่ได้มา มันเข้าเฮียนแล้วเลยบ่ได้มา เขาก็เลยต้องมาเซาะ
บันเข้าเฮียนแล้วบ่ได้มา
ซอกกินมื้อนี้
จะซอกเพื่อไว้ ซอกกินตามธรรมชาติ อู้มีปลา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 
นี่สิเหลือป่า
ปลาน้อยนี่นี่นี่
เออหลายเนาะปลาที่โตโอ้ปลาคอนะเออเออมันอยู่นั่นบ่เบิ่งดิ
โอ้ปลาคอนี่
ไปเอาก่อน จ้ะบ่ฮู้ว่าไปทางใด
ไป
ไปเมื่อ
เมื่อ
นี่เนาะทุกคน เดี๋ยวเรามาเบิ่งหอยอยู่ถุงกัน ว่าได้หลายบ่ นี่ก็คือหอยที่เราเก็บเนาะอันนี้
นี่แม่ได้ปลาเลย
แม่นจะได้ปลาอีกสักเจ้า
เออ
ปลาเดี๋ยวเอาออกเบิ่งดู
โอเค
ปลาตุ ได้อีกหายัง หายังบ่ได้
นี่
นี่เนาะอีแม่ได้ปลาอีกปลาเข่ง และน้องจูก็สิขอตัว เก็บเออคลิปนี้สิขอตัวลาทุกคนไปก่อนเพราะว่าคลิปเก็บหอยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปอ้อมหอยของเฮาแม่อำจะโซฝีมืออ้อมหอยอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งที่แล้วจูบหอยสูไออันนี้ <laughs> จนจนดังจูดบนหนึ่ง และครั้งนี้เราก็สิขอตัวลาทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮา สำหรับคลิปนี้น้องยูกับแม่ขอลาไปก่อน อย่าลืมเข้าไปเบิ่งคลิป
บ๊ายบา ย
อ้อมหอยเด้อ